สีสันเริ่มดีละ หน้าตามาละ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวผัดหมูยอ โรยพริกน้ำปลาสักหน่อย พริก สวัสดีครับ บิ๊กบอส Channal เรื่องกินเรื่องใหญ่วันนี้ ครัวคอนโดขอเสนอเมนู ข้าวผัดหมูยอนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของวัตถุดิบ ที่เราจะทำข้าวผัดหมูยอวันนี้นะครับ ก็มีข้าวสวยนะครับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ หมูยอ ผักคะน้า ไข่นะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมัน ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ น้ำตาล แล้วก็พริกไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันก่อน น้ำมันพืช ผมใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ ก็ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปใส่ไข่แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลย ข้าวแล้วก็หุงให้มันร่วนๆหน่อยนะครับ ใส่น้ำน้อยหน่อย ถ้าเกิดข้าวแฉะก็จะผัดไม่สวยนะครับ แล้วก็ปรุงรส ซอสปรุงรสครับ แล้วก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปครับ หอมหัวใหญ่นี่ก็จะทำให้ข้าวผัดเรามีความหวานมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หมูยอนะครับ แล้วก็ผักคะน้าปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำครับ ผัดไปก็จะมีกลิ่นหอมของซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ สีสันเริ่มดีละ หน้าตามาละ ก็ ถ้าใคร อยาก จะเพิ่มหรือลด ผักอันไหนที่ไม่กินเราก็สามารถ เพิ่มหรือลดได้นะครับ อาจจะเพิ่มแครอทลงไปได้ แทนมะเขือเทศได้อะไรอย่างเงี้ยครับ สีสันก็จะสวยขึ้น ก็แล้วแต่เราชอบครับ อันนี้ผมก็ อยากกินข้าวผัดแบบโบราณโบราณนิดนึง เหมือนข้าวผัดรถไฟอะนะครับ ก็ดัดแปลงโดยการ ใช้เป็นหมูยอที่เรามีอยู่นะครับ เป็นข้าวผัด หมูยอ ใช้ได้ละ ถ้าดูข้าวเม็ดข้าวนะครับ เด้งๆก็ถือว่าใช้ได้ละ โรยด้วยพริกไทยนิดหน่อยเพื่อความหอม เป็นอันใช้ได้ เดี๋ยวมาจัดจานกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวผัดหมูยอ วันนี้ก็ตกแต่งจานโดยมี ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ มีแตงกวาแล้วก็ มะนาวครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกน้ำปลานะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย ได้เวลาที่เราจะมากิน ข้าวผัดฝีมือเราในวันนี้แล้วครับ เป็นข้าวผัดหมูยอนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวชิมก่อน อืม รสชาติกำลังดีเพราะว่าผมไม่ได้ปรุงรสเยอะนะครับ นี่บีบมะนาวหน่อย ที่ไม่ได้ปรุงรสเยอะเพราะว่าในส่วนผสม ที่เรา ปรุงลงไปมันมีรสของมันบ้างอยู่แล้วนะครับ หอมหัวใหญ่ก็มีรสหวานในตัวของมันอยู่แล้ว โรยพริกน้ำปลาสักหน่อย พริก อืม อร่อย ก็ลองมาทำกันดูนะครับ เป็น อาหารที่ ทำได้ไม่ยาก ต้นทุนไม่แพง เหมาะกับยุคโควิดแบบนี้นะครับ ก็ ใช้ข้าวเย็น ที่เหลือ ที่เราแช่ตู้เย็นไว้มาผัดก็ได้นะครับ ถ้าเป็นร้านอาหาร ที่เขามี เตาไฟแรงนะครับ ก็ ก็จะมี กลิ่นหอมกระทะที่เพิ่มขึ้นนะครับ หุงข้าว ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ ได้ที่ตอนไหนก็คือ ตอนที่ ข้าวมันเริ่มเด้งนะครับ ก็ ถือว่าข้าวเซ็ตตัวได้ที่แล้ว ผัดใช้ไฟแรงนะครับ ก็จะทำให้ ข้าวผัดเรามีความหอมมากขึ้น ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ผมจะได้ มีกำลังใจในการทำ คลิปดีๆ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันต่อไปนะครับ ฝากด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า